สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มี วิดีโอรถพ่วงแม่ลูกมานำเสนอหนึ่งพ่วงนะครับ Isuzu เอฟ วาย เอช นะครับสามร้อยหกสิบแรงม้าจดทะเบียนปีห้าหกนะครับ ก็ตัวลูกก็เป็นสองเพลานะครับจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ น้ำหนักบรรทุกก็ได้อยู่ประมาณสามสิบตันนะครับแม่ลูก เอฟ วาย เอช Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับใช้งานมาแค่ สี่แสนกว่าโลนะครับ เจ้าของออกมาป้ายแดงมือเดียวนะครับสภาพพร้อมใช้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่สองล้านเก้าแสนบาทนะครับแม่ลูก ถ้าคุณลูกค้าอยากจะได้เป็นลูกสามเพลาก็มีลูกตัวอื่นนะครับสลับให้ได้นะครับแต่ราคาสองล้าน สองแสนเก้าหมื่นนี้คุณลูกค้าก็จะได้ไปตามสเปคนี้เลยนะครับสนใจก็โทรกันมานะครับโทรศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้านะครับ หรือจะแอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเบอร์ที่มีไลน์ก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่งนะครับ ก่อนออกเดินทางลูกค้าอยู่ไกลๆต่างจังหวัดก็โทรทักทายกันมาก่อนนะครับก็จะได้แชร์พิกัดให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีอยู่กันอยู่แค่พ่วงเดียวนี้นะครับ Isuzu สามร้อยหกสิบแรงม้า เอฟ วาย เอช นะครับปีห้าหก ตัวลูกปีหกหนึ่งนะครับ สองเพลานะครับตัวลูกตัวแม่เป็นสิบสองล้อแท้นะครับ สี่แสนกว่ากิโลเมตรนะครับอู่สอสมบัติแม่ลูกดำเกษตรนะครับ สนใจก็โทรกันมานะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากจะสลับสับเปลี่ยนเป็นตัวลูกสามเพลาก็มีเปลี่ยนให้นะครับ แต่ราคาสองล้านสองแสนเก้าหมื่นนี้ลูกค้าจะได้ไปตามสเปคนี้นะครับอู่สอสมบัตินะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรกันมานะครับ ถึงจุดนี้ก็ วิดีโอสำหรับตัวนี้ก็มีนำเสนอกันอยู่แค่พ่วงเดียวนะครับคือ Isuzu สามหกศูนย์ เอฟ วาย เอช ตัวนี้นะครับเป็นรถ ออกมาป้ายแดงมือเดียวเลยนะครับ นี่เลยครับส่งสวยๆแบบนี้เลยนะครับอู่สอสมบัตินะครับ สนใจก็โทรมานะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่กดติดตามกันอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ